นี่ประชาชนตาสว่างอีกแล้วท่านผู้ชม ลอกสติกเกอร์ไอ้พรรคประชาชนพม่าออกอีกแล้ว <laughs> ดีวะเฮ้ย นะ ล้มล้างมาตั้งนาน นะพรรคประชาชนพม่าล้มล้างมาตั้งนานไม่ตาสว่างเพิ่งมาตาสว่างตอนพรรคตอนที่พูดเรื่องพม่า ดีจริงๆว่ะคนไทย นะ เลือดรักชาติมันสูบฉีดไง นะล้มล้างสถาบันยังไม่ตาสว่างต้องมาพูดเรื่องพม่าถึงจะตาสว่าง นะ โอ้โหนั่นแหละครับก็ไอ้พรรคนี้แหละมันจะด้อยค่า3สถาบันหลักของชาติเลยนะ ชาติศาสตร์กษัตริย์ ชาติก็คือนี่แหละทหารนะ ทหารเนี่ยมันจะด้อยค่าชาติ ศาสตร์ นะ ก็มีการกระบวนการด้อยค่าอยู่ นะครับ เห็นไหมล่ะพระทวงคิ้วอ่ะ <laughs> ท่านผู้ชมเคยเห็นขบวนพระทวงคิ้วไหม <laughs> นะมันจะเสรีภาพอะพระทวงคิ้วนะ ก็พระไทยกับพระพม่าที่ไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นพระไทยนี่ก็ต้องให้โกนคิ้วถ้าเป็นพระพม่าก็ให้ไว้คิ้วได้ ไอ้พวกนี้มันก็เลยจะมาทำให้มันแตกแยกซะเลย นะกับเรื่องการโกนคิ้วเนี่ยนะครับ นะ กษัตริย์โอ้ ชาติศาสตร์กษัตริย์นี่เรื่องกษัตริย์นี่มันก็ชัดเจนว่ามันล้มล้างสถาบัน นะ นอกจากมันจะทำลายชาติโดยการ ไปให้ใช้พม่าต่างๆเนี่ยนะ มันก็จะให้พม่าเนี่ยนะมาเขาเรียกว่าอะไรยุยงปลุกปั่นพม่าอีกเห็นไหม เนี่ยมันทำลายประเทศชาติทุกสิ่งทุกอย่างจะให้ย่อยยับอับจนให้ได้ นะลองคิดสภาพดูครับถ้าเกิดไอ้พรรคประชาชนพม่าขึ้นเป็นใหญ่นะ ประเทศชาตินี้ไม่เหลือ ทหารก็จะโดนด้อยค่า เห็นไหม ทหารเป็นไงก็ด้อยค่าไปแล้ว ไปด้อยค่าทหารทหารมีไว้ทำไมเกณฑ์ทหารทำไมยกเลิกเกณฑ์ทหาร นะ ทหารรบไปก็ไม่ชนะเห็นไหมวาทกรรมมันเนี่ยเห็นไหม มันสร้างมาเพื่อ ด้อยค่าทหารเห็นไหม นะ จะยกเลิกกรมนอีกต่างหากกรมนนี่ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับพวกนี้ เห็นไหมไอ้ธนาธรเนี่ย นะก็มาพูดว่าเอ้ยกรมนมาตรวจเรื่องประปาดื่มได้ อย่างเงี้ย เห็นไหมก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน นะครับรับรองถ้าคนพวกนี้มาเป็นนะประเทศชาตินี้ จะถูกทำลายย่อยยับ นะ ทำไมประชาชนส้มเพิ่งจะมาตาสว่างก็ไม่เข้าใจ ตาสว่างตอนนี้ตาสว่างช้าก็ยังดีกว่าตาไม่สว่าง นะ นะครับก็อยากให้คนอื่นเนี่ยตาสว่าง บ้างนะ ยังไปหลงไหลกับไอ้พรรคคนรุ่นใหม่อยู่ก็ไม่เข้าใจ คนรุ่นใหม่มันดีตรงไหนวะ แต่พฤติกรรมมัน2475เนี่ยมันใหม่ตรงไหนวะ นะพฤติกรรมโทรหาปีดีอย่างเงี้ยใหม่ตรงไหนวะ บอกคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่จะมาทำเพื่อแบบใหม่แต่มึงโทรหาปีดีมันคืออะไรวะ นะ ไปเปิดบ้านไปซื้อบ้านปีดีต่างหากเงี้ยพาผู้เฒ่าสศิวรักษ์ไปเปิดบ้านปีดีอย่างเงี้ยอะไรวะใหม่ยังไงวะ งงไหมกับคนรุ่นใหม่ แต่ฝักใฝ่2475
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ